ถามว่าทุกคนขายหุ้นพร้อมๆกันได้ยังไง
ตามรอยเซียนวันนี้เรายังอยู่กับคุณพิชัย จาวลานะครับ ความเดิมสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณพิชัยบอกกับเราว่า
แปลว่า
การลงทุนในตลาดเก็งกำไรจะต้องคิดหลายชั้น
มี ที่เราไม่รู้
จะมาใช้ตรรกะเหตุผลปกติไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลประโยชน์จากรายใหญ่แอบแฝงอยู่ การเล่นหุ้นในทิศทางตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการลงทุนครับ แต่จะลงทุนอย่างไรไปตามชมกันต่อเลยครับ
ถ้าเราอยากจะรู้ว่าระดับ top people ในโลกนี้คือระดับจอร์จโซลอสเนี่ย
อ่า
สมมุติคุณอยากรู้ไหมว่าจอร์จโซลอสซื้อตรงไหนขายตรงไหนแน่นอนใครๆก็อยากรู้
ใช่ผมอยากรู้เราจะรู้ได้ยังไงใช่
ถูกไหมเพราะว่าเรารู้ว่าเขาเนี่ยคือระดับ โลกละถ้าเขาซื้อตรงไหนเราก็อยากจะซื้อด้วยถูกไหมถ้าเขาขายตรงไหนเราก็อยากจะขายด้วยจริงไหมฮะแต่เราจะวิเคราะห์ใจเขาได้ไหมไม่ได้เราไม่รู้หรอกเราก็ต้องวิเคราะห์ด้านตรงข้าม
อ่า อ่า ถูกครับ
ก็คือว่าเราต้องมาวิเคราะห์พวกเราแทน
อืม อืม
เพราะว่ามันจะตรงข้ามกับเขาเสมอ
อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่พวกเราซื้อกันหมดแสดงว่านั่นนะเขาขายละ
ครับผม
เพราะเขาต้องขายเวลาที่มีคนซื้อมากที่สุดถูกไหม
อืม
แล้วเวลาที่มีคนซื้อมากที่สุดก็ต้องเป็นเวลาที่เหตุผลดีที่สุด
อ่า
ถูกไหมมันก็กลายเป็นว่ามันก็ตรงข้ามกับเหตุผล
อ
ถูกไหมื
ม
โดยอัตโนมัติผมจะแยกออกเป็น2ส่วนอย่างนี้นะส่วนแรกเนี่ยผมจะบอกงี้ว่าวิธีที่เราจะรู้ได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
อ่ะ
ตรงไหนเขากำลังซื้ออยู่ตรงไหนเขากำลังขายอยู่นะเพราะอันนี้คือเป้าหมายหลักละของการวิเคราะห์ตามทฤษฎีระบบคิดใหม่นี้ใช่ไหม
ถูก ครับผม
เราจะไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเวลาที่เหตุการณ์มันชัดมากๆเนี่ยอย่างเวลาที่อยู่400กว่าจุดเนี่ยเราสามารถรู้สึกได้
ครับ
ว่าเวลาแบบนี้คนส่วนใหญ่ขาย
อืม
เราอ่านจากความรู้สึกทั่วๆไปจากการสัมผัสข้อมูลข่าวสารเหตุผลเนี่ยเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมเราไม่ต้องคิดลึกเลย
อืม เปิดหน้าหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวร้ายราคาหุ้นลงดิ่ง
ถามใครใครก็ไม่กล้าซื้อเรารู้สึกได้เลยนั่นน่ะเราต้องซื้อละหรือเวลาข่าวดีมากๆโอ้โหทุกคนมองบวกสุดขีดเนี่ยเราก็รู้สึกได้
อ่ะ อ่า
แต่มันจะยากก็ตอนกลางๆใช่ไหมตอนกลางๆอ่ะเวลาที่การ
อืม อ่า
มันไม่ชัดเจน
อ่า
มันก็มีคนซื้อบ้างขายบ้างเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายตัดสินใจไปไปมาเนี่ยตลาดหุ้นมันก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไปไปมา
อืม อืมฮึ
นะครับแต่เมื่อไหร่มันชัดมากไปทางใดทางหนึ่งมันก็จะพุ่งไปในทางตรงข้ามที่อย่างแรง
อืม
ในทางหนึ่งทีนี้ตอนวิธีดูคือสัมผัสจากความรู้สึกได้เวลาที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆเหตุการณ์ชัดๆในกรอบใหญ่ๆ5 ปี10ปี3ปีเกิดครั้งหนึ่ง
อืม ครับ อ่า
แต่ถ้าทั่วๆไปเราสามารถอ่านจากกราฟได้ ก็คือเหมือนกับคุณต้องเรียนกราฟใหม่
อ๋อ
เรียนกราฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือกราฟนี่ก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิค
candlestick ไม่ใช่
กราฟยังไงอ่ะ
คือเราดูเหมือนกับ เราก็ดู candlestick นั่นแหละ
อ่าดูกราฟพูดแต่ละวันพอยว่าอ่ะ
เขียวๆแดงๆ candlestick แต่ว่าเราไม่ได้ดูด้วยเราไม่ได้วิเคราะห์ทางเทคนิคเราวิเคราะห์ใจคน
อืม
เพราะตลาดหุ้นคือใจคนทั้งนั้นเหมือนกับมันมีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่มีคนเป็นร้อยล้านพันล้านคนน่ะ
อ่า ครับ โอ้ครับผม
คิดและตัดสินใจระยิบระยับอยู่ในนั้น
อ่า
เราจะดูอันนั้นเราดู
ครับ
candlestick ที่สะท้อนสิ่งนั้น เมื่อเราดูเป็นซึ่งผมจะต้องเป็นคน สอนหรืออธิบายให้ดูว่าเราจะดูยังไงเราไม่ได้ดูเหมือนเดิม
อ่า ครับ
แต่เราก็จะอ่านจาก candlestick นั่นแหละแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อตรงเนี้ย mass ซื้อตรงเนี้ย mass ขายเราจะเห็นอยู่ใน candlestick ซึ่งก็คือเหมือนกับคุณต้องเรียนใหม่
อืม
เหมือน
อืม
กับต้องทำความเข้าใจใหม่
เดี๋ยวไว้ผมอาจจะเชิญคุณพิชัยมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาสอนตรงนี้คุณผู้ชมนะครับแต่ผมต้องถามนิดนึง คุณพิชัยบอกว่า เราจะรู้สึกได้นะเมื่อมัน ราคาหุ้นมันตกมาข่าวร้ายตรงนั้นไม่มีมันมากๆให้เราซื้อถ้าเกิดว่าราคาหุ้นมันดีแล้วก็ข่าวดีเยอะๆให้เราขายแต่ทีนี้ล่ะ ใจนะมันไม่ค่อยกล้าใจพอซื้อไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันลงมาอีกเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าคือเราไม่รู้จุดไง เราจะรู้ได้ไงแล้วเราจะทำใจยังไงหรือว่าจะต้องคิดยังไง
ก็คือให้ทำใจยืดหยุ่นในระดับหนึ่งก็แล้วกันนะคะเวลาซื้อหุ้นเราอย่าไปหวังว่าเป๊ะๆขนาดนั้น
อืม
เรารู้ว่าในโซนอย่างในโซนบริเวณราคาช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างช่วง400กว่าจุด500กว่าจุดเนี่ย
ครับ
ตัวผมเอง500จุดผมก็ซื้อนะ
อืม
450ผมก็ซื้อ400ผมก็ซื้อ
อืม
โดยที่ผมไม่ได้ให้น้ำหนักเลยว่าผมซื้อแพงที่500จุดเพราะบางทีจะเอาจุดต่ำสุดเป๊ะๆบางทีมันก็กะยากแต่เรารู้ว่าบริเวณราคาแบบนี้มันขาดทุนไม่ได้เพราะคนทั่วไปกำลังขายกำลังกลัวอยู่
อืม อื
เราก็ซื้อใช่ไหมถ้าเราต่อไปถ้าเกิดคุณเรียนรู้คุณอาจจะทำได้ดีกว่าผมคุณอาจจะไปซื้อทีเดียว400เลยไม่ต้องไปซื้อ500ก่อนก็อยู่ที่ความสามารถแต่ละคนใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องแบบนั้นมากนักเรารู้ว่าบริเวณราคาไหน
ม อืม
อย่าไปกะเกงในรายละเอียดมากเกินไปถ้ากะเกงมากเกินไปแล้วเนี่ยเราจะทำใจไม่ได้ว่าเราต้องเอาจุดต่ำสุดเท่านั้นนะมันไม่จำเป็นหรอกครับเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าคุณย้อนคิดไปสมัยหุ้นอยู่ 1,700 นะ
อ่ะ
คุณไม่เดือดร้อนหรอกถ้าคุณขาย 1,500 ก็ได้ 1,600 ก็ได้ 1,700 ก็ได้
อ่ะ
ขอให้ขายแล้วมันก็ลงมาเยอะแยะเลยถูกไหม
ครับผม
ก็เหมือนกันอยากให้คิดอย่างนั้นไว้ก่อนส่วนจะทำได้ดีแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่อย่าไปตั้งเป้าว่าจะเอาเป๊ะๆเลย
อืมฮึ ครับผม อืมฮึ
นะคะไม่ต้องไปตั้งเป้าขนาดนั้นผมก็คุยกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆผมเองหลายคนยังไม่เชื่อเลยบอกว่ามันจะขึ้นได้ไงไม่มีอะไรดีเลยผมก็บอกก็ลองดู
อ่า ครับผม
นะมันจะขึ้นทั้งๆที่ไม่มีอะไรดีนี่แหละทั้งๆที่การเมืองไม่ดีทั้งๆที่เหตุผลไม่ดีมันก็จะขึ้นเลยเพราะผลประโยชน์มันลงตัวแล้ว คุณขายหมดแล้วระดับ top people เขาซื้อแล้วมันต้องขึ้นแล้วพอขึ้นแล้วเนี่ยเหตุผลดีๆต่างๆเนี่ยมันจะตามมาเองทีหลังถามว่าวันนี้
อืม อื ม อืม
เหตุผลดีมากหรือยังในตลาด
ครับ
ยังใช่ไหม
อ่า
เหตุผลดีมากๆหรือเปล่าเวลานี้อ่ะผมถามมันก็ไม่ใช่
ในเวลานี้มันก็กลางๆนะ
ไม่กลางๆไม่ใช่เหตุผลชัดเจน
แต่ อ่า
ก็แสดงว่ายังไม่ใช่จุดสูงสุดผมพูดอย่างนี้เลยจุดสูงสุดคือจุดที่มีแต่เหตุผลด้านดีมากๆที่มองยังไงก็รู้สึกว่าไปต่อแน่ๆแล้วคนเล่นด้วยระบบเหตุผลเนี่ยเข้าไปซื้อกันนะนั่นน่ะจุดสูงสุดซึ่งไม่ใช่เวลาแบบนี้
ครับผม อืม อืม อืม
เวลาแบบนี้ยังกลางๆอย่างที่คุณพูดนะคะ
อืม
เริ่มมีข่าวดีเข้ามาเริ่มรู้สึกว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นแล้วหมายถึงว่าตลาดหุ้นนะไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เศรษฐกิจโดยตรงนั้นก็อันนั้นไม่ดี
ครับผม
ในแง่ตลาดหุ้นเริ่มรู้สึกว่าเงินมันเริ่มโฟลว์กลับเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่จุดที่ชัด ที่พอคิดด้วยเหตุผลแล้วเนี่ยใครจะมารุมซื้อกันมากมาย
อื
ใช่ไหมคุณรู้สึกไหมใช่ไหม
ม อ่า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 
ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นตามทฤษฎีนี้ก็บอกว่านี่ไม่ใช่จุดสูงสุดมันยังต้องขึ้นไปอีก
อื
เพียงแต่มันอาจจะปรับฐานลงมา600 580ก่อน550แล้วค่อยขึ้นไปอันนั้นเราไม่ต้องไปให้น้ำหนักมันนะครับคุณก็ซื้อไปทุกราคาซื้อได้
ทุกราคาซื้อได้แต่บางคน
ซื้อได้แล้วก็ถือไปยาวหน่อยไม่เป็นไร
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวิเคราะห์นะถ้าเกิดว่ามาวิเคราะห์ในทางด้านของค่า
ครับ
PE กับพื้นฐานกำไรบริษัทเขาบอกว่า สูงแล้ว
นี่ไงฮะผมถึงบอกไงว่า
เออ
วิธีคิดอันนี้ก็เป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบเหตุผลเท่านั้นเองก็คือการประเมิน
ครับ
PE ใช่ไหม
อ่า
ประเมินเหตุการณ์ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ใช่ไหมประเมินสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเปรียบเทียบเสร็จแล้วเอาทุกอย่างมาชั่งน้ำหนักและตัดสินใจที่ผมพูดเมื่อกี้ใช่ไหมก็ถามว่าคนที่คิดว่า
อ่า อ๋อ
PE ตอนนี้ก็แพงผมก็รู้ว่า PE ตลาดตอนนี้แพง
เออ ครับ
นะ
ครับ
แล้วผมก็รู้ว่าคนมองอย่างนี้คนก็ไม่กล้าซื้อ
ครับ
ถูกไหมก็เข้าทฤษฎีที่ผมพูดใช่ไหม
อื
ว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าซื้อผมก็มองข้ามช็อตไปตรงนั้นแล้วข่าวการเมืองก็ไม่ดี
ม อืม อ่า
นะครับ PE ก็ดูแพงแล้ว
ครับ
นะครับเหตุผลข้อมูลข่าวสารอะไรก็ไม่ดีไม่รู้อเมริกาฟื้นจริงหรือเปล่า
อ่าก็ยังไม่รู้
ใช่ไหม ผมก็รู้ว่าทุกคนคิดแบบนี้แล้วทุกคนก็กลัวตลาดหุ้นอยู่
ครับ อืม ครับ
ผมก็ไม่กลัวผมก็ถึงซื้อ
อืม ครับผม
แต่ผมไม่ได้ซื้อตรงนี้เพราะผมซื้อไปแล้วแต่ถามว่าถ้ายังจะซื้อตอนนี้ช้าไปไหมก็ช้าไปหน่อย
อ่า อ่า
สายไปบ้างแต่ถามว่าได้กำไรไม่ได้ถ้าถือแล้วรอได้
ครับ อ่ะต้องกี่ปี
ถ้าซื้อแล้วตกไม่เป็นไรไม่นานขนาดนั้นหรอก
ต้องกี่ปี
ไม่นาน
ไม่ถึงปีด้วย
ถ้าจะเอาแค่700กว่าจุด800นี่ไม่ถึงปีหรอก
อื
ไม่ถึงหรอกครับแต่ถ้าจะมองเป็นพันนี่คงหลายปี
ม
ผมจะพูดอย่างนี้ว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นตรงข้ามใช่ไหมเมื่อกี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันจะเป็นตรงข้าม
ครับ ครับ
ผมถามคุณกลับได้ไหมว่าถ้ามันเป็นตรงข้ามอย่างเงี้ยตลอดเลยอะ ทำไมคนอื่นไม่เห็นนะ มันต้องมีคนเห็นสิว่าตลาดหุ้นมันตรงข้ามกับเหตุผลตลอดเลยคุณรู้ไหมทำไมคนอื่นไม่เห็น
อ่ะ เออ
อันนี้สำคัญนะ
เออ ครับผม
คุณพอจะตามทันไหมสิ่งที่ผมพูดทำไมคนอื่นจับจุดไม่ได้ว่าตลาดหุ้นมันเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่แมสขาดทุนอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่า ก็ข่าวมันมาแล้ว หุ้นมันก็ยังวิ่งขึ้นไปต่อคนก็เลย
ใช่ใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งคือว่ามันจับจุดสุดท้ายยากแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมกำลังจะพูดตรงเนี้ยมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า
หลง อ่ะ
คำว่าระบบเหตุผลคำว่าตรงข้ามเนี่ยนะมันไม่ใช่ตรงข้ามกับข่าวอย่างเดียวนะคำว่าระบบเหตุผลมันครอบคลุมข่าวและการเปรียบเทียบอ่ะผมจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ
มีข่าวดีเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้ว หุ้นขึ้น
อ่า
คนทั่วไปเล่นหุ้นด้วยเหตุด้วยผลด้วยข่าวเขาก็ซื้อนะ พอเข้าทฤษฎีผมใช่ไหม